วันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล ซึ่งวันนี้เรามาถึงบทที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น บทคำทำนายที่มีชื่อเสียงมาก เราต้องอ่าน จนจบทั้งบทนะครับ เราจึงเข้าใจ เห็นภาพที่ เอเสเคียลได้เห็น นิมิตและได้ทำนายเอาไว้นะครับ ก็มีอยู่สองเรื่อง ก็คือเอเสเคียลได้เข้าไปในหุบเขา ที่มี ซากกระดูกแห้ง เต็มไปหมดเลยขณะเดียวกัน อีกอันหนึ่งที่เป็นคำทำนายที่วันนี้เราไม่ได้ฟังก็จริง แต่ว่า เราก็น่าจะต้องรับรู้เอาไว้นั่นก็คือ ว่าการทำนายเกี่ยวกับเรื่องเราจะเป็นประชาชน ชาติเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเอกภาพที่เอเสเคียลเหมือนกับถือไม้สองอัน อันนี้หมายถึงว่าอะไรเดี๋ยวเราจะ ฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ แต่ว่า เป็นการทำนาย ของเอเสเคียลที่ให้ความหวังกับชาวเราทุกคนจนกระทั่งวันนี้โดยเฉพาะกับคนที่หมดหวังในชีวิตหมดอะไรตายอยากในชีวิตเปรียบเสมือนกับเป็นกระดูกแห้ง ที่อยู่ในหุบเขาที่กองเกลื่อนกลาดไปหมด และก็ที่สุดแล้วเหมือนกับ ชีวิตมันตายไปแล้วมันหมดอะไรตายอยากไปแล้ว แล้วเราจะมี ชีวิตได้อย่างไร วันนี้นิมิตอันนี้แหละอธิบายในคำมั่นสัญญาของพระเจ้าคือการให้ชีวิตใหม่ และการกลับคืนสู่สภาพดี แต่ของชนชาติทั้งร่างกายและทั้งทางด้านจิตวิญญาณนะครับ กระดูกแห้งในที่นี้ก็คือเป็นสภาพของชาวยิวในสมัยนั้นที่ตกเป็นทาสเป็นเชลยอยู่ในอาณาจักรบาบิโลนซึ่งหมดอะไรตายอยาก คือกระจัดกระจายชีวิตกระจัดกระจายไป ไร้ชีวิตเหมือนกับว่าสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงในชีวิตเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ที่อีกบทหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องไม้สองอันก็หมายถึงว่าสักวันหนึ่ง ชาวอิสราเอลสมัยนั้นที่เป็นประเทศเป็นประเทศที่ แตกแยก ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ทั้งอาณาจักรเหนือและอาณาจักรใต้ ก็จะกลับมารวมกันนะครับตอนที่แยกกันเป็นเสี่ยงๆก็จะกลับมารวมกันในที่สุดก็คือทั้ง เผ่าเอฟราอิมคืออาณาจักรเหนือและเผ่ายูดาห์ในอาณาจักรใต้นั้น ที่กระจัดกระจายไปนั้นพระเจ้า จะได้นำกลับคืนมา พวกเขาจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากหลุมศพนะครับของการเป็นเฉลยเพราะการที่เป็นเฉลยนั้นเป็นทาสของเขา ก็เหมือนกับชีวิตนั้นมัน มันหมดแล้วมัน หมดอะไรตายอยากแล้วก็สิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงแต่วันหนึ่งพระเจ้านั้นก็คือในสมัยของพระเยซูคริสต์ซึ่งเราได้เชื่อในพระองค์นะครับที่พระองค์นั้นเป็นบุตรพระเจ้าเป็นผู้นำของเราอย่างเที่ยงแท้ ทว่าเอเสเคียลให้กำลังใจเอเสเคียลเอเสเคียลนั้นก็รู้ว่าเขากำลังพูดอยู่กับ คนที่สิ้นหวังคนที่เหมือนกับล้มจากไปแล้ว ฉะนั้นเมื่อเขาได้เทศนาในเรื่องนี้ เนื่องจากว่าช่วงนั้นผู้ที่เป็นเฉลยผู้ที่หมดหวังในชีวิตไม่ได้ตอบสนองเลยเพราะว่าชีวิตคนเราเมื่อสิ้นหวังอย่างสิ้นเชิงมันก็จะหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ว่าจะพูดอะไรไม่ว่าจะให้กำลังใจอย่างไร แต่วันนี้ถ้อยคำของเอเสเคียลนั้นจึงเปรียบเสมือน ว่าจะต้องชุบชูชีวิตขึ้นมาใหม่ จากกระดูกที่มันตายเหล่านี้มันแลดูไม่มีชีวิตมัน ดูแล้วมันน่าสมเพช มันน่าเวทนาเหมือนกันเป็นกระดูกเหี่ยวแห้งแต่พระเจ้านั่นแหละ จะเป็นผู้ชุบชีวิตใหม่ให้แก่กระดูกคนตายเหล่านี้ได้นะครับนี่แหละเป็นความหวังที่ทุกคนที่หมดอาลัยตายอยากทั้งหลายทั้งปวงขอให้มั่นใจว่าพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่จะมาฟื้นฟูทำให้เรามีชีวิตใหม่พระองค์จะประทานชีวิตแก่ประชาชนกับประชากรของพระองค์กับลูกของพระองค์ทุกคน ที่โดยเฉพาะที่จิตวิญญาณ เหมือนกับตายไปแล้วเหมือนกับสิ้นหวังเหมือนกับเหี่ยวแห้งดุจดังกระดูกฉะนั้นกระดูกแห้งในที่นี้จึงหมายถึงประชาชนที่ ตายไปทั้งทางจิตวิญญาณ พระศาสนาจักรของเราก็เหมือนกันนะครับดูเหมือนว่ามันจะมีความสับสนวุ่นวายในสังคมของเราเหมือนกองกระดูกแห้ง ที่มันไม่มีวิญญาณเลยตายด้านหมดหวังอย่างสิ้นเชิงแต่พระเจ้าได้ให้คำมั่นสัญญาไว้อย่างแน่นอนในวันนี้ ว่าจะฟื้นฟูกระดูกแห้งเหล่านี้ให้กับมีเนื้อมีหนังและมีเนื้อมีหนังเท่านั้นไม่พอนะครับจะต้องมีลมหายใจ และเกิดเป็นชีวิตขึ้นมาใหม่แม้ว่าเราจะอยู่ใน ที่แห้งแล้งแม้เราจะถูกทดลองใจสักเท่าไหร่แม้เราจะหมดอาลัยตายอยากสักเท่าไหร่ พระเจ้าก็จะ มาเป็นผู้ฟื้นฟูพระศาสนาจากทุกแห่งทุกหนเลยนะครับ มาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เราอาจจะเห็นสิ่งที่ไม่งดงามเราจะเห็นการเป็นที่สะดุดในพระศาสนาจักรแต่ว่าเหมือนกับเป็นกระดูกแห้งที่ตายไปแล้วทำให้เราดูแล้วห่อเหี่ยวใจหดหู่ใจ แต่แทนที่เราจะยอมแพ้กับเรื่องนี้แต่เราก็ต้องไม่หยุดยั้งในการอธิษฐานภาวนา ขอการฟื้นฟูเพื่อว่าพระเจ้าจะได้คืนชีวิตใหม่ให้แก่ศาสนาจักรให้กับผู้นำศาสนาจักรให้กับประชากรของพระเจ้าในศาสนาจักรฉะนั้นทุกทุกชุมชนแห่งความเชื่อนะครับจะต้องเปลี่ยนไปด้วยความหวังในการเริ่มต้นอธิษฐานภาวนาด้วยกัน และขอพระเจ้าได้ เป่า ลมขึ้นมาเหนือ ดวงจิตดวงวิญญาณของพระศาสนาจักรขึ้นใหม่ และพระเจ้าก็ต้องการให้ประชาประชากรของพระองค์กลับมาหาพระองค์และประทานชีวิตใหม่ให้กับชุมชนของเราที่กำลังตายด้านไปนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากำลังฟังพระวาจาพระเจ้าในวันนี้และแม้ว่าเราจะแตกแยกกันเราทะเลาะเบาะแว้งกันเรามีเรื่องขัดกันแต่ว่าพระเจ้าจะบอกว่า ก็เปรียบเสมือนวันนี้เอเสเคียลถือไม้สองอันอันหนึ่งก็เปรียบเสมือนกับ ชาวยูดาห์อีกอันหนึ่งก็เปรียบเสมือนกับชาวเอฟราอิมคืออาณาจักรเหนือแต่ในที่สุดแล้ว พระเจ้าจะรวมกันอยู่ในพระอาณาจักรเดียวของพระองค์อันนี้เป็นคำทำนายที่เอเสเคียลได้พูดไว้นะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องมีความหวังแม้ว่าชีวิตเรานั้นจะมัน หดหู่เหี่ยวแห้งหรือหมดอะไรตายอยากดุจดังเป็นกองกระดูก เหล่านี้เป็นต้นมีหลายคนจึงถามพ่อเหมือนกันว่าเอาแล้วถ้าวันนี้พระศาสนาจักรอนุญาตให้เรานำร่างกายที่ตายไปแล้วไปเผาล่ะ ไปเป็นเถ้าถ่านล่ะ ฉะนั้นเราต้องมีความมั่นใจนะครับแม้ว่าวันหนึ่งเราจะกลายเป็นฝุ่นดินกลายเป็นเถ้าถ่านที่ถูกเผากลายเป็นอัฐิ พระนาจักรจึงขอร้องว่าเมื่อเราแม้อนุญาตให้เราไปเผาศพได้นั้นแต่ขอให้นำ อัฐิหรือว่าซากเถ้าถ่านเหล่านั้นเก็บมาใส่โถแล้วยังมาฝังไว้ในสุสานรวมกันนะครับเพราะว่าพระเจ้านั้นเราไม่เชื่อดอกหรือว่าพระองค์ทรงสรรพานุภาพวันหนึ่งเมื่อวันพิพากษามาถึงนั้น ร่างกายของเราทั้งหมด จะกลับคืนฟื้นสู่ชีวิตใหม่เพราะว่า ตรงนี้แหละเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุด เพราะว่า เราต้องเชื่อในพระเจ้าทรงสรรพานุภาพแม้ว่าเราจะเป็นฝุ่นดินเพียงเล็กๆนิดเดียว แต่ว่าพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพนั้นก็สามารถที่จะร่วมรวบรวมเราให้กลับฟื้นคืนชีวิตใหม่ เพราะเรานั้นชีวิตอมตะนะครับ เพราะว่าเราเป็นลูกพระเจ้า เราได้รับศีลพิธีล้างบาป เราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องเกิดใหม่ เราต้องมีชีวิตใหม่ วันนี้เราเจริญชีวิตด้วยความหวังนะครับ เพราะว่าพระเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว พระเจ้านั้นเป็นเจ้าชีวิตของเรา เราก็รู้นี่ เพราะว่า แม้เอเสเคียลได้ ถูกทดลองแบบนี้ว่าพระเจ้าให้เห็นซากปรักหักพัง ให้เห็นโครงกระดูกที่มันเน่าเปื่อยที่มันแห้ง เหมือนกับไร้ชีวิตอย่างสิ้นเชิง แต่พระแต่เอเสเคียลก็เป็นผู้ตอบเองแหละ ว่าพระองค์ได้บอกว่าเราคือเจ้าแห่งชีวิต ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าพระองค์นั้นในที่สุดแล้วก็คือเจ้าชีวิตของเราที่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้น วันนี้แม้ว่าเราจะเปรียบเสมือนตัวเราเองเป็นแค่เถ้าถ่านเป็นแค่กองกระดูกอันหนึ่งสักวันหนึ่งเราตายไปในสุสาน แต่ว่าพระเจ้าก็ทำให้เกิดชีวิตขึ้นมาใหม่ เราได้ฟังพระวรสารมากมายทีเดียวหลายตอนเกี่ยวกับตอนตอนนี้นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าแม้ว่าเราจะอยู่ในดินแดงที่แห้งผากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเมล็ดพันธุ์อันนั้นมันอยู่ในพื้นแผ่นดิน พระเจ้าก็จะทำให้เกิดดอกออกผลทำให้ชีวิต ขึ้นมาใหม่อย่างเต็มที่นะครับ วันนี้เรา แม้ศาสนาอื่นๆนะครับ ก็ยังเชื่อเรื่องพระเจ้ายุติธรรม พระเจ้าจะทำให้เรามีชีวิตใหม่ในวันพิพากษา ฉะนั้นคุณงามความดีที่เราทำไว้แม้คนมองไม่เห็น แต่พระเจ้าจะให้เกิดผล มีคริสตชนหลายต่อหลายคนนะครับ ก็รู้สึกท้อแท้ใจ เพราะทำความดีมากมายแล้ว แล้วทำไมจะได้รับผลที่เลวร้าย ทำไมจะต้องเจ็บป่วย ทำไมจะต้องอารับความทุกข์ทรมาน โดยความขาดความยุติธรรมในสังคม และดูชีวิตนั้นมัน ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้แม้เราทำความดีเล็กน้อย ในห้องเล็กๆ ในที่มุมมืดที่ใครมองไม่เห็น แต่พระเจ้านั้นผู้ทรงสรรพานุภาพ พระเจ้าเห็น พฤติกรรมของทุกคนล่วงรู้เข้าไปถึงในใจ ฉะนั้น ขอให้ความหวังกับทุกคนนะครับ โดยเฉพาะบุคคลที่กำลังคิดว่าตัวเองนั้นเป็นแค่ซากกระดูกที่เหี่ยวแห้งไร้ชีวิตชีวา แต่พระเจ้านั้นสำหรับผู้ที่มีความเชื่อในพระองค์ พระองค์ก็จะทำให้เกิดชีวิตใหม่อย่างแน่นอน ฉะนั้นวันนี้เราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ ก็อยากจะให้ความหวังและกำลังใจ กับทุกคนนะครับเราภาวนาสำหรับผู้ที่เป็นผู้ที่เป็นที่รักของเราผู้ที่ล่วงลับทั้งหลายทั้งปวงจึงมีความหวังว่า ญาติพี่น้องของเราที่ถูกฝังไปแล้วพวกเขาเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพียงเถ้าถ่านหรือเป็นเพียงกระดูกแห้งเท่านั้นแต่ว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้เขามีเนื้อมีหนังกลับคืนขึ้นมาสู่การมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ฉะนั้นเรื่องนี้อยู่ที่ความเชื่อของเราแล้วนะครับวันนี้ เรามักจะถูกถามตลอดเวลาเลยว่าคำสอนที่สำคัญที่สุดของพระอาณาจักร คริสต์ของชาวคริสต์คืออะไรเราตอบง่ายๆไปเลยนะครับคำสอนมีเพียงสองข้อเท่านั้นวันนี้พระเยซูคริสต์ปะทะกับ มิสเตอร์ฟาริสีหรือชาวซัดดูสีที่ไม่เชื่อเรื่องชีวิตนิรันดรชีวิตอมตะชีวิตในการกลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ที่พระองค์เป็นเจ้านายของเราทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์จึงสรุปว่าหนึ่ง เราจะต้องรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดดวงใจของเราสิ้นสุดวิญญาณของเราและสิ้นสุดดวงจิตดวงดวงใจของเราฉะนั้นถ้าเรามีพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือรักพระเจ้านั่นเองแต่การรักพระเจ้านั้นเป็นไปไม่ได้ถ้าเรา ยังไม่ได้รักเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา บุคคลที่อยู่ใกล้ชิดเราบุคคลที่เราพบปะทั้งในครอบครัวทั้งในชุมชนวัดของเราทั้งในที่ทำงานของเราทุกคนเราต่างเป็นพี่น้องกันแม้บุคคลที่ ต่างศาสนาหรือต่างวัฒนธรรมทุกคนก็คืออยู่ในพระดรภาพเป็นประชากรของพระเจ้าที่เราจะต้องให้ความสนใจแม้สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำที่เราทำกับบุคคลที่ต่ำต้อยที่สุดในสังคมบุคคลที่แลดูไม่สำคัญแต่นั่นมีความสำคัญที่สุดสำหรับพระเจ้านะครับฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำความดีนั้นแม้ไม่มีใครมองไม่เห็นแต่ว่าพระเจ้าได้มองเห็นแล้วนี่แหละก็คือเป็นความรักแท้ต่อการปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์อย่างการเจริญชีวิตแต่ละวันวันนี้เราต้องปลุกความหวังของเราขึ้นมาใหม่นะครับเพราะโดยเฉพาะคนที่กำลังหมดหวังในชีวิตคนที่กำลังเศร้าสร้อยในชีวิตคนที่กำลังเศร้าโศกในชีวิตขอให้บทอ่านทั้งประกาศกเอเสเคียลและบทอ่านจากพระวรสารในวันนี้ชุบชูเราทำให้มีชีวิตขึ้นมาใหม่ให้เราได้ ลิ้มรสแห่ง ความสุขแห่งพระพรของพระเจ้าที่ประทานให้เราในแต่ละวันนะครับฉะนั้นบุคคลที่สิ้นหวังหมดหวังทั้งหลายเราจะเป็นกระดูกที่เริ่มมีเนื้อมีหนังและมีลมหายใจที่สำคัญสุดนั้นก็คือลมหายใจที่เราได้รับมาจากพระเจ้าของเรานะครับอันนี้เป็นข้อคิดในวันนี้แม้ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราเชื่อในวันสุดท้ายว่าความยุติธรรมของพระเจ้านั้นจะมาถึงเราและในชีวิตปัจจุบันนั้น ชาวพุทธชอบพูดว่าบุญกรรมมีจริง และก็กรรมนั้นเดี๋ยวนี้มันรวดเร็ว ถ้าใครทำอะไรทำความชั่วอะไรอะไรต่างๆไว้ มันก็จะต้องถูกเปิดเผย ส่วนที่คนทำกิจกรรมดีนั้น ก็จะได้รับความยุติธรรมในชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ แม้เป็นที่เล็กๆ แต่ว่าก็คิดถึงพี่น้องทุกคนและให้กำลังใจทุกคนแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลเพียงใดก็ตาม แต่เราสามารถสื่อกันได้ด้วยคำภาวนานะครับ วันนี้อยากภาวนามากเป็นพิเศษตามที่คุณอักเนสประภาสีสุขสถานได้ขอมา ก็คือสำหรับครอบครัวของคุณบัณฑิตสุขสถานในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะครับของคุณบัณฑิตสุขสถาน และพ่อภาวนาสำหรับครอบครัวพันนศิริ และภาวนาอุทิศแด่ดวงวิญญาณของอันนานวรัตน์ศิริเลิศโกมลนะครับ นอกนั้นก็ยัง ภาวนาสำหรับ ดวงวิญญาณของ อากงหลุยศักดิ์ชัยสำเร็จ และภาวนาสำหรับ มาริอา กัลยาแซ่เฮงนะครับ และภาวนาสำหรับสุขภาพอันดีงามของผู้ที่เจ็บป่วย ผู้ที่ติดโควิด ผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ผู้ที่ได้รับความอยุติธรรมในสังคม ขอพระเจ้าเป็นผู้บรรเทาและพระเจ้าเปลี่ยนจากความทุกข์โศกนั้น จากกระดูกที่แห้งให้เป็น เนื้อหนังที่มีชีวิตชีวากลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยลมหายใจที่พระองค์จะประทานให้นั่นก็คือลมหายใจของพระจิตเจ้านั่นเองนะครับ และวันนี้พ่อภาวนาสำหรับเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการภาวนาร่วมกันในเช้าวันนี้ ไม่ว่าเจตนารมณ์ใดๆที่เราตั้งจิตอธิษฐานภาวนาร่วมกัน พระเยซูคริสต์ที่มาเป็นผู้นำของเรา มาเป็นเจ้าของดวงจิตดวงวิญญาณของเรา จะเป็นผู้ประทานลมหายใจแห่งการมีชีวิตใหม่ของเราให้นะครับ อย่างทุกคน ภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม และก็ภาวนาสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนี้ทุกคนนะครับ และพ่อรับปากไว้ว่าพ่อไม่ลืมใครเลย ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีพระคุณ ผู้ที่ภาวนาให้ ผู้ที่ต้องการคำภาวนาทุกคน ผู้ที่กำลัง ประสบกับความล้มเหลวในชีวิต หรือกำลังกำลังหมดอาลัยตายอยากในชีวิต พ่อก็คิดถึงมากเป็นพิเศษนะครับ ขอให้ความหวังทุกคนที่ได้ตั้งไว้ ได้กลายเป็นความจริงทุกประการเถิด อาเมน